สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านมาพบกับช่อง MaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ ทุกคนคะ ทุกคนเชื่อเรื่องดวงไหมคะ ดวงดีดวงไม่ดีโชคชะตาหรือว่าขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ถามตัวเราเองนะคะ เราเชื่อเรื่องดวงนะคะ และเรื่องดวงเนี่ยมันจะเกี่ยวกับจังหวะชีวิตของคนเราด้วยที่จะผ่านเข้ามานะคะ ถ้าโอกาสไม่ใช่ของเราเราทำแทบตายก็ไม่ใช่โอกาสของเราค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ทำขนาดไหน ถ้าไม่ใช่โอกาสของเรามันก็ไม่ใช่ เพราะสิ่งเหล่านี้เราผ่านมาแล้วค่ะทุกคน เราผ่านเรื่องราวสิ่งเหล่านี้มาแล้วค่ะ กับสิ่งที่เราพบเจอ เราเป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตเนี่ยลำบากมากๆไม่ได้เป็นคนที่มั่งมีสีสุขอะไรเลยชีวิตในวัยเด็กเนี่ยลำบากมาก เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ท้องไร่ท้องนา กินปลากินปูกินหอยตามท้องทุ่งท้องนา หมูหนึ่งชิ้นแทบจะไม่ได้กินเลยค่ะทุกคน ที่พิเศษที่สุดก็คือปลาทู ตัวหนึ่งก็สุดยอดแล้วค่ะสำหรับชีวิตของเรา คือชีวิตลำบากลำบากมากๆทุกคนบอกว่าชีวิตตัวเองอะลำบากใครก็ลำบากมาหมดนะคะ แล้วเราจะผ่านจุดจุดนั้นมาได้ยังไงแล้วเราใช้ชีวิตมาแบบนั้นได้ยังไง เราเชื่อว่าทุกคนเมื่ออยู่จุดจุดนั้นน่ะ ทุกคนจะรู้ตัวเองว่าจะทำยังไงให้ตัวเองอะ หลุดจากตรงนั้นให้มันดีขึ้นดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เราก็ถือว่าชีวิตเราสุดยอดแล้วนะ จากคนที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆชีวิตเนี่ย ครอบครัวก็ไม่ได้สมบูรณ์นะคะแม่ก็ต้องเลี้ยงลูกเนี่ยสี่คน จะเรียนไม่เรียนก็แล้วแต่ ในสมัยนั้น เพราะฉะนั้น คำปรึกษาคำหารือสิ่งต่างๆที่เข้ามามันไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่ยึดลันในใจเราได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือจังหวะของเราและดวงของเรา โอกาสของเรามันต้องมีสิ มันต้องมี ตอนเด็กเราไม่รู้หรอกเราได้แต่ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะทุกคน ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ชีวิตเราต้องไปให้ถึงจุดนี้ เราต้องจบปริญญาตรีให้ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เรียนหรือไม่ได้เรียนหรือเปล่านะคะแต่อยากให้จบปริญญาตรี เพื่อตัวเองจะได้หลุดพ้นในสิ่งที่ลำบาก จะได้มีงานมีการทำอะไรที่มันดีๆนะคะทุกคน ก็เรียนจนมาจบป หก ม หก แล้วเพื่อที่จะต่อเข้าปริญญาตรี มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะทุกคน ที่จะไปเรียนแล้วก็จะมีเงินมาให้เรียนได้ เราเป็นลูกคนเล็กนะคะ ลูกคนเล็ก จะมีโอกาสกว่าคนอื่นถูกต้องไหมคะ มันไม่จำเป็นว่าลูกคนไหนหรอกค่ะ อยู่ที่ตัวเราเองค่ะ ว่าคุณอยากจะเรียนไหม แล้วคุณจะไปถึงจุดนั้นได้ไหมนะคะ แต่ว่าโอกาสของเรามักมีโอกาสดีๆเข้ามาเสมอนะคะ เพราะเราเป็นคนที่ไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้แบบว่าร้องขอในสิ่งที่เรามันเกินที่เราแบบต้องอยากได้มากๆ อยากมีมากๆ แล้วเราต้องมีให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นค่ะ แค่มันดีกว่าเดิมจากที่เราเป็นอยู่ เราก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ทำงานช่วยเหลือตัวเองมาตลอด เพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่รอดนะคะ เราเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านความยากลำบากมา เพราะฉะนั้นเรื่องดวงเนี่ย เราคนหนึ่งจึงเป็นคนที่ชอบดูดวง ทำไมถึงดูดวง เพราะเราอยากหลุดพ้นไงคะ อยากหลุดพ้นในสิ่งที่เราเป็นอยู่ เราอยากรู้ว่าเราจะหลุดพ้นความยากความลำบากเมื่อไหร่ เราจึงชอบดูดวง และสิ่งประสบการณ์เหล่านี้มันจึงสอนเราค่ะ สอนเรา สอนเราว่า ดวงคุณมาแบบนี้นะ ตอนนี้ชีวิตคุณเป็นแบบนี้นะ แล้วถ้าคุณไปแบบนี้นะ โอกาสมันจะมาแบบนี้นะ คือถ้าเรารู้อะไรล่วงหน้า ลบสิบครั้ง เราก็ชนะสิบครั้งค่ะทุกคน ถ้าโอกาสและจังหวะชีวิตของเรานั้นมันมาถึงค่ะ ถึงบอกว่าดวงนี่สำคัญแล้วก็จังหวะและโอกาสชีวิตของเราก็สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำว่าโอกาสเราไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่หรอก แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ เราอย่าหยุดพัฒนาตัวเองค่ะ เราอยากทำอะไร เราอยากได้อะไร เราอยากจะเสนออะไร เราทำไปเลยค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้เราไม่รู้ว่ามันจะได้ผลเมื่อไหร่ เราจะได้รับเมื่อไหร่ แล้วมันจะจริงตามที่หมอดูเขาบอกไหม ทำนายแม่นก็ดีไป มันเป็นโอกาสของเราอะถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมาก และหลายๆคนนะคะ ที่ไลฟ์ออกมาใน ช่องเนี้ยนะคะ ในช่องนี้นะคะ ที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่เนี่ย หมอดูเนี่ยนะคะ เราก็เคยผ่านการดูดวงมากับ ท่านเหล่านี้มาแล้วนะคะ แล้วเราจึงถึงบอกว่าดวงเนี่ยมันถึงสำคัญในจังหวะชีวิตและโอกาสของเรา ถ้าเราไปฝืนดวงนะ ยังไง ยังไงเราก็ไม่มีทางได้โอกาสนั้นมาค่ะ ถ้าดวงคุณไม่ส่งไม่เสริม ไม่หนุนในดวงชะตาของคุณ นะคะ โอกาสของคุณก็ไม่มีทางเกิดขึ้นค่ะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ค่ะ เพราะเราเคยผ่านจุดที่ต่ำที่สุดมาแล้วค่ะ ชีวิตเราแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะทุกคน คือแย่แย่แย่มากๆ เรารู้หมดเลยนะคะ ว่าคนไหนดีไม่ดีอะมันมันแย่มากๆอะ แย่มากๆในชีวิตของเราอะไม่เคยเจออะไรในชีวิตที่ตกต่ำได้ขนาดนี้ เราเราเห็นแล้วแหละว่าชีวิตเราผ่านมาเนี่ยมันก็ต่ำอยู่แล้ว มันก็แย่อยู่แล้วอะเพราะว่ากว่าจะผ่านมาด้วยความยากลำบาก นะคะ หาเงินส่งตัวเองเรียนเนี่ยก็ยากลำบาก กว่าจะมาเจออะไรที่แบบเนี้ย แล้วมาเจอในช่วงชีวิตจังหวะชีวิตช่วงเนี้ย กว่าจะหลุดพ้นมาได้นะคะทุกคน มัน มันแย่มากๆชีวิตนั้นอะ คือแย่ขนาดไหนทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะ แย่แย่ขนาดไหน คือเรารู้เลยว่าเพื่อนไม่ดีเป็นยังไง แล้ว ของมึนเมาอะไรที่ ไม่ดียังไง เรารู้หมดเลย แบบไม่ได้นอนกินยันเช้าก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ย คือมันแย่ มันมันเจอชีวิตที่มันแย่มาไงคะ เราเจออะไรที่แย่มาไงคะ เราก็เลยประชดชีวิตในทางที่แย่ๆหมดเลยอะ รู้มันหมดเลยอะ นกนางนกต่อเป็นยังไง อะไรชีวิตยังไงเป็นยังไง คือ รู้รู้ทุกอย่างเลยว่ามันผ่านมายังไง มันก็เลยเรามาเลยมาย้อนดูชีวิตในช่วงนั้นกับดวงช่วงจังหวะนั้น หลังจากที่ดวงตกขนาดนั้นนะคะทุกคน แล้วเรามาดูในย้อนหลังนะคะ ปรากฏว่า มันใช่จริงๆ และ อีกสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เราอาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ เราอาจจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ได้นะคะ กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อะไรล่วงหน้าเนี่ย ถามว่าเรากลัวไหม เราไม่รู้ เรากลัวไหม เราไม่กลัวนะคะ แต่ถามตัวเราเองว่าถ้าเรารู้อะไรแบบเนี้ย แล้วเราจะทำชีวิตยังไง ให้มัน ให้มันมีประโยชน์กับคนอื่นนะ มันจะดีกว่าไหมอ่ะ ทุกคนว่าไหมคะ กับสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสและชีวิตของเราอ่ะ ถ้าอยากรู้อยากทำอยากอะไร เราก็ทำไปเลยค่ะ เราเชื่อนะคะทุกคน โอกาสและจังหวะชีวิตของคนมีเท่าๆกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นจะหยุดพัฒนาตัวเองไหม จะท้อแท้ไปก่อนไหม หรือจะสิ้นหวังไปก่อนไหม ที่จะรอโอกาสนั้นมาถึง เราเชื่อนะคะ เราเชื่อมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับดวงชะตาฟ้าลิขิตอะไรที่เกิดผ่านเข้ามา ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งค่ะ ถ้าเรารู้อะไรล่วงหน้า มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่เราอ่ะ จะสมบูรณ์ไปทุกเรื่องนะคะ เราเชื่อว่าคนที่ท้อแท้แล้วก็ลำบากจริงๆเนี่ย สุดท้ายอ่ะเขาก็ต้องพึ่งดวง ก็ต้องพึ่งหมอดู เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ตัวเองอ่ะรู้สึกว่าเออเดินข้างหน้าไปเนี่ย เราจะเจออะไรบ้าง และถ้าเราถอยหลังกลับมาเราจะเจออะไรบ้าง เราจะรู้จังหวะชีวิตของเราค่ะ ไม่ใช่คุณไม่ทำอะไรเลย อยู่เฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย ตรงนั้นมันก็จะไม่มีโอกาสแล้วก็จังหวะชีวิตของคุณที่จะได้เจอกับสิ่งที่คุณอยากจะทำ สิ่งที่คุณอยากจะเจอ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะคะ แต่ก่อนที่จะเกิดขึ้นได้อะตัวคุณดวงคุณอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ คุณต้องเป็นคนที่มีบุญมีบารมี มีอะไรเข้ามาเสริมด้วยนะคะ มีบุญมีบารมี มีอะไรเข้ามาเสริม คำว่ามีอะไรเข้ามาเสริม ตัวคุณน่ะ ตัวคุณเองอ่ะ มีอะไรในตัวคุณน่ะ เข้ามาเสริม ไม่ใช่ว่าคุณไปนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคุณไปรับขัน หรือคุณไปรับอะไรในสิ่งที่ตัวคุณมี ไอ้ ไอ้อย่างเงี้ย เราไม่ส่งเสริมนะคะ เพราะว่าตัวเราก็ไม่มี เราไม่ได้รับขัน แต่เป็นสิ่งที่เราสนใจ เป็นสิ่งที่เราชอบ เป็นสิ่งที่เราศรัทธา เราไม่รับนะ ขันครูองค์อะไรเงี้ย เราไม่รู้หรอก เราไม่เจอ ไม่เคยเห็น ไม่ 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 ไม่สามารถสัมผัสได้กับสิ่งเหล่านี้ แต่เรารู้สึกได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะกับตัวเราเอง การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เป็นผู้กระทำ แล้วก็เป็นผู้กำหนด เราเนี่ยนะ ตั้งแต่ทำงานมาได้ ไม่เคย ขอเงินแม่เลยสักบาท ตั้งแต่เรียนปริญญาตรี ไม่เคยขอเงินแม่เลยสักบาท แล้วเราเอาเงินมาจากไหน แม่เราจะเอาเงินมาจากไหนต้องถามก่อนค่ะทุกคน เพราะแม่เราเป็นชาวนาธรรมดาเนี่ย จะเอาเงินจากไหนมาส่งเราเรียน นอกจากเราอ่ะเป็นคนหาเอง เรา กู้ยืมเงินกยศค่ะ ช่วงนั้นที่มีการเปิดพอดี เนี่ยแหละค่ะ โอกาสของเราก็เลยมา เรากู้ในปีที่สองนะคะ การเรียนปริญญาตรี แล้วก็ ใช้เงินกยศเดือนละ สองพัน บาท นะคะ เดือนละ สองพัน บาท แล้วเราอยู่หอของ มหาลัย อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้ หมด สองพัน แล้วเราอยู่ยังไง ก็ไม่อยู่ยังไงค่ะ ก็มาม่าก็ต้มกิน ก็กินตามสภาพ กินตามที่มีค่ะ คือ มันคงไม่ได้ลำบากอะไรมากกว่านี้แล้ว เราก็อยู่แบบ ลำบาก โตมาด้วยข้าวก้นบาทพระ คำว่าข้าวก้นบาทพระเนี่ยทุกคน บางคนบอกว่าถ้าเรากินข้าวก้นบาทพระเนี่ย เราจะได้อานิสงส์ผลบุญอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่งั้น สุนัขหมาแมวนกไก่อะไรเนี่ย ก็ได้บุญอานิสงส์กันหมดแล้ว ก็เป็นพระอรหันต์กันหมดแล้ว ทุกคนจะได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ ที่มันผ่านเข้ามา คืออยากจะบอกว่าข้าวก้นบาทเนี่ย คนกับสัตว์กินนะมันต่างกันนะคะ การกินแล้วมันจะได้อานิสงส์เนี่ย ก็คือว่า สัตว์เหล่านั้นน่ะ เขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์ชั้นต่ำ ผลบุญอานิสงส์ของเขาอ่ะ ไม่ได้หรอก เราก็แค่เป็นคนจุนเจือให้ทาน พระนั่นแหละค่ะ ที่จะได้อานิสงส์ผลบุญ แล้วก็คนที่ทำทานให้กับพระนะคะ ได้อานิสงส์ผลบุญ ส่วนตัวเราเอง ได้อะไร เรากินข้าวก้นบาทพระ โตมากับข้าวก้นบาทพระ เราก็สำนึกในบุญคุณค่ะ สำนึกในบุญคุณ ก้าวข้าวก้นบาทพระที่เราโตมาได้ ไม่ใช่คุณโตมาแล้วคุณลืมข้าวก้นบาทพระในสิ่งที่คุณปฏิบัติในสิ่งที่คุณทำไม่ดีอย่างเงี้ย มันเสียเข้าสุขค่ะ กับคนที่เขาบริจาคทาน กับคนที่เขาให้ทานมา นั่นแหละค่ะ มันจะตอกย้ำในตัวคุณ มัน มันจะตอกย้ำในตัวคุณนะคะ ว่าคุณโตมาด้วยข้าวก้นบาทพระ แล้วคุณมาทำตัวแบบนี้ คุณทำตัวแบบนี้ คุณไม่ได้สำนึกบุญคุณในข้าวก้นบาทพระเลย บุญอานิสงส์อะไรของคุณ ที่จะตกมาถึงคุณไม่มีหรอกค่ะ นอกจากคุณน่ะ สำนึกบุญคุณในข้าวก้นบาทพระ แล้วคุณก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คิดทำในสิ่งที่ดีๆ อะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆในตัวคุณ มันก็จะได้อานิสงส์ผลบุญน่ะ ส่งมาที่ตัวคุณ เนี่ยแหละค่ะ คืออานิสงส์ผลบุญของข้าวก้นบาทพระ มันเป็นการตอกย้ำในตัวคุณเองว่าคุณโตมาแบบนี้นะ คุณกว่าจะอะไรมาแบบเนี้ย คุณต้องสำนึกบุญคุณในข้าวก้นบาทพระ เนี่ย มันก็จะตอกย้ำเราอยู่ตลอดนะคะทุกคน ในสิ่ง ในสิ่งเหล่านี้ ว่าเราไม่ลืมบุญคุณ แล้วเราก็จะสำนึกบุญคุณน่ะ กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสและจังหวะชีวิตของคนเราอ่ะ มันมีเท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำโอกาสของคุณให้ดีขึ้นมาไหม ถ้าจังหวะชีวิตของคุณมันยังไม่ใช่ คุณก็อย่าหยุดพัฒนาตัวคุณเองค่ะ คุณทำไปเลยเพื่อพี่พัฒนาในตัวของคุณ ทำไปเลยค่ะ ฝึกลองฝึกทำฝึกทุกอย่าง ถ้ามันไม่ใช่ก็อย่าฝืนค่ะ เพราะยิ่งฝืนตัวคุณจะแย่ ตัวคุณจะทุกข์เองในสิ่งที่คุณทำ อย่าทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเราด้วย เพราะถ้าอะไรที่ไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นการหลอกลวงตัวคุณเอง มันเป็นการเสแสร้งในตัวคุณเอง ก็เหมือนอย่างสิ่งที่เราอะอยากจะออกมาพูด อยากจะออกมาคุย ในสิ่งเหล่านี้ คือเราก็ไม่ได้เสแสร้งในสิ่งที่เราเป็น ในสิ่งที่เราทำ เราก็เป็นแบบเนี้ย เราก็ทำแบบเนี้ย ในสิ่งที่เราเป็น ในสิ่งที่เรายึดอยู่ ในสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ แค่นั้นเองค่ะทุกคน แล้วโอกาสและจังหวะชีวิตของคนเราจะมีมาให้คุณเองค่ะ ถ้าคุณเชื่อแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่คุณทำอยู่ แค่นั้นเองค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ กับช่องMaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ